ก็วันนี้นะคะจะมีปาร์ตี้ก็เลยมีการสั่งซีฟู้ดจาก Thammachart Seafood นะคะ มาทั้งขาไฮไลท์ของวันนี้นะคะเจเวอรี่คาเวียร์อันนี้คือแบบรสของรสของรส Smoke Royal Filet เป็นชิ้นส่วนแซลมอนที่มีชิ้นเดียวเท่านั้นในหนึ่งตัวปลาแซลมอน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Seafood Therapy กับยิรันแกทนบีเดวีสค่ะ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษสุดๆเลย ใกล้ช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองกันแล้วนะคะ วันนี้ Seafood Therapy ก็เลยมีวิธีการจัดอาหารทะเลยังไงให้สวยหรูดูดีกันค่ะ ตามมาชมกันได้เลยนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมีปาร์ตี้ทั้งคุณพ่อคุณพ่อน้องคิรีก็จะเป็นคนอังกฤษอะเนาะคุณจูเลียนคราวนี้ก็จะมีทั้งคนไทยคนต่างชาติคนหลายประเทศเลยวันนี้ก็เลยมีการสั่งซีฟู้ดจาก Thammachart Seafood นะคะ หลากหลายสัญชาติจริงๆจากทั่วทุกมุมโลกเลย มาดูกันนะคะว่าในกล่องของเรามีอะไรกันบ้างบอกเลยว่ากล่องน้องดูดีมากดูสิกล่องแบบมีความเป็น gift box เนาะ อุ้ยทอบิ๊กเบิ้มมาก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 ดูสิ ดูกล่องสองกัน อันนี้ <gasps> มี lobster มีขาปูด้วยอะมาดูกันที่กล่องนี้ก่อนนะคะ คือเป็นกล่องที่ยันสั่งมาสำหรับเพื่อนๆชาวต่างชาติเลย เพราะว่ามีความอร่อย international จากทั่วทุกมุมโลกนะคะ นี่ก็จะได้รับการ์ดเนาะ thank you card อันนี้มีใครเนี่ยนะคุณคุณ ค่ะไฮไลท์ของวันนี้นะคะ Jewelry Caviar ซึ่งวันนี้ก็สั่งเป็น Siberian Classic ซอสทรัฟเฟิลขาดไม่ได้เลยจริงๆ เพราะว่าถึงเราจะมีซีฟู้ดอร่อย แต่ว่าเนาะมันก็ต้องมีการแบบ dipping นิดหนึ่งให้อร่อยยิ่งกว่ายิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วอันนี้ก็คือสิ่งที่ชอบที่สุดเลยก็คือซูจิโกะนะคะ แล้วก็มีอิคราด้วย อันนี้ค่ะ blini เอาไว้ทานกับคาเวียร์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย blini มันก็คล้ายๆแพนเค้กเนาะเป็นแพนเค้กที่ทำจากแป้งบัควีตนะคะ เอาไว้ทานกับพวกคาเวียร์แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยอิคราหรือพวกไข่ปลานะคะ อันนี้มิลส์คาเวียร์นะคะ เป็น spread ทำจากไข่ปลาคอสรมควันอร่อยมากเลยจริงๆ แซลมอนรมควัน อันนี้เป็นแซลมอน gravlax เป็นการเอาไปหมักนะคะกับตัวไปดิวแล้วก็เครื่องเทศอร่อยแล้วก็หอมมากจริง อันนี้ก็จะเป็นแซลมอนรมควันแบบร้อนนะคะสองรสแมคคาเรลรมควันด้วยนะคะ วันนี้มีรส pepper หรือรสพริกไทยดำแล้วก็รส original เช่นเดียวกัน อันนี้หรูหราไฟกระพริบเบอร์ใหญ่อะไรอย่างไร เป็นแซลมอนรมควันที่เราใช้แค่เฉพาะส่วนตรงกลางของแซลมอนเท่านั้น Smoke Royal Filet เป็นชิ้นส่วนแซลมอนที่มีชิ้นเดียวเท่านั้นในหนึ่งตัวปลาแซลมอน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือแบบรสของรสของรสก็ขาดไม่ได้ต้องมีประจำบ้านกันอยู่แล้วนะคะแซลมอนรมควัน Just Smoke ของเราอ่ะอันนี้ก็จะมีขนมปังด้วยนะคะ มี toast แล้วก็มี บีทรูทแยมครบครันจริงๆ กล่องนี้นะคะขาดไม่ได้เลยคือความยกอาหารทะเลนะคะ สดๆ มาจากทั่วทุกมุมโลกอีกแล้ว ตัวนี้เลยค่ะ lobster เป็นซึ่งอย่างสั่งค่าเลยนะ มาจากเป็นๆแล้วคือแบบน้องอวบมากใหญ่มากนี่ค่ะ มาทั้งขาตีหัวคือแบบไม่เป็นไรยอม เพราะว่าน้องอร่อยจริงๆ oyster นะคะ วันนี้สั่ง oyster Fine de Claire มา เพราะว่าน้องทานง่ายทานได้ทุกทุกฤดูกาลแต่ว่าจริงๆก็มีสั่งแบบอีกอันหนึ่งที่ชอบที่สุดคือจิราโดด้วย อันนี้แซลมอนนะคะ ซึ่งวันนี้น้องแซลมอนของเราก็เป็นแซลมอนสดเพราะจะมาหั่นเป็นแบบซาชิมิ อันนี้นะคะชีแฮนะคะ เป็นกุ้งขาวปลอดสาร แล้วก็จะมีหอยแมลงภู่เป็นเป็น mussel จากออสเตรเลียนะคะ Blue mussel อร่อยมาก ที่ขาดไม่ได้เอาอีกแล้ว คือคนไทยยังไงน้องก็จะต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดซึ่งวันนี้สั่งทั้งสองสูตรนะคะ สูตรเผ็ดแบบปกติเผ็ดพิเศษอร่อยสุดๆ คือถ้าใครต้องการแบบเผ็ดขั้นกว่าหรืออะไรอย่างไรเนี่ยสามารถที่จะใส่วาซาบิลงไปนิดนึงก็คืออร่อยสุดๆ เดี๋ยวตามไปกันดูนะคะว่าปาร์ตี้ของเราจะสวยหรูอะไรกันอย่างไรขั้นไหนเบอร์ไหน วันนี้ทุกคนหลังจากที่เราเสร็จกันแล้วนะคะ มากมายอลังการดาวล้านดวงโบใหญ่ไฟกระพริบกันสุดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาเวียร์จากเจียเบอรี่นะคะไซบีเรียนคลาสสิกนะคะ แล้วก็จะมีตัว Royal Filet Smoke ของเรานะคะ King Crab Alaskan King Crab Leg นะคะเราก็จะมีตัว lobster ที่เราจับเป็นจับสดนะคะแล้วก็จะมีอิคุระราดด้วยคืออร่อยเวอร์วังมากจริงๆแล้วก็อันนี้ค่ะเซตเซเลบริตี้ของเรานะคะ Seacuterie อันนี้รับรองว่าทานแล้วคือลืมไม่ลงจริง จัดครบง่ายมาก แล้วคือใช้เวลาในการจัดเนี่ยไม่เกิน สิบ นาที หลังจากที่เราได้รับสินค้าจาก Thammachart Seafood มา สอง กล่องใหญ่ๆ วันนี้คืออิหร่านขอไม่ชิมวันนี้เพราะว่าจะจัดปาร์ตี้ต่อเนาะแต่รับรองว่าทุกคนที่มาบ้านอิหร่านวันนี้เนี่ยจะต้องมีความสุขแล้วก็อร่อยหรรษากันกลับบ้านกันทุกคนแน่เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตาม Seafood Therapy กับอิหร่านกันทินบีเดวิสนะคะ Cheers ค่ะทุกคน แล้วก็ Happy Christmas แล้วก็ New Year ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์กันด้วยนะคะ Cheers ไม่ใช่แล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวตกใจเอง